นี่ไม่ใช่อีมิ้งนะคะ เป็นอีปอง <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปองก็จะมาสปอยหนังเรื่องร่างทรงนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมไปดูหรือยังคะร่างทรงนะคะ นี่ไม่ใช่อีมิ้งนะคะ นี่คืออีปองค่ะ เขาก็รู้อยู่ อยากจะบอกว่าหนังเรื่องร่างทรงเนี่ยเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องนึงนะคะ ที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยหนังเขาประสบความสำเร็จนะคะ รายได้ทะลุ100 ล้านไปแล้วนะคะทุกคน เป็นหนังที่ร่วมทุนสร้างระหว่างไทยและเกาหลีนะคะ อยากจะบอกว่าความเด่นความพิเศษของหนังเรื่องนี้คืออะไรสำหรับปองนะ ปองให้คะแนนเต็ม 9.99 อ่ะหัก1เดี๋ยวจะบอกว่าหัก1เพราะอะไรนะคะ 9.9 เพราะว่า มันเป็นหนังเหมือนไม่ใช่หนัง มันเป็นหนังเหมือนว่าเราเน่ะเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ เหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆนะคะ แต่โดยเฉพาะฉากแรกเปิดมาก็คือเป็นฉากงานศพของคนชื่อวิโรจน์นะคะ ซึ่งโดยที่ สาเหตุที่ปองอินเป็นพิเศษ อาจจะเป็นเพราะว่าปองเป็นคน อีสาน แล้วเกิดและเติบโตมาในชนบทแล้วก็ เห็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆด้วยซ้ำมันก็เลยแบบอินกับฉากงานศพของเขาเป็นพิเศษ มันเป็น เหมือนไม่ใช่เราดูหนังนะ เหมือนเราไปงานศพจริงๆ ถ้าใครเป็นคนอีสานนะก็จะถ้าดูแล้วจะอินเป็นพิเศษปองคิดว่านะ เพราะปองเองอินมาก แล้วก็โดยเฉพาะ สภาพบ้านเรือนที่เขาไปถ่ายก็คือเป็นสภาพบ้านคน คือสภาพความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่น่ะ คือเป็นบ้านที่คนอยู่จริงๆ โดยเฉพาะในหมู่บ้านอะไรเงี้ย เนี่ย คือเขาความพิเศษของหนังเรื่องนี้มันอยู่ตรงเนี้ย คือเหมือนเป็นหนังที่เรา ไม่ได้ดูหนังอะ เหมือนหนังที่มันเกิดจากเรื่องจริงจริงๆ อันเนี้ย แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องแต่งหรือว่าเรื่องจริงนะคะ อันนี้ แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วปองเชื่อเรื่อง ร่างทรงเรื่องพูดผีวิญญาณอันเนี้ยยอมรับว่าเชื่อเพราะว่าเคยเห็นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าคนไม่เคยเห็นเขาก็จะไม่เชื่อนะ แต่ว่าคนที่เคยเห็นเขาก็จะเชื่อนั่นเองนะคะ ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่เขาแบบเป็น ร่างทรงของ ย่าบาหยันนั่นเองนะคะ เรื่องร่างทรงนะเขาก็จะพูดถึงว่าต้องสืบทอดทาง บรรพบุรุษก็คือจากครอบครัวสู่ครอบครัวนั่นเองนะคะ คือว่าโดยส่วนใหญ่คนที่จะรับเป็นทายาทหรือว่ารับขันห้านะบ้านถ้าเอิญรับขันห้าที่มาเป็นร่างทรงต่อเนี่ยก็คือต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น อันนี้ก็คือปองก็เคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นเหตุการณ์ญาติของญาติปองเขารับขันห้าจาก ยายมาจริงๆนะคะอันนี้ก็เลยเชื่อ นั่นแหละค่ะ เขาทำหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังเกี่ยวกับสารคดีร่างทรงนะคะที่เขา ทำศึกษาเกี่ยวกับ ร่างทรงนะคะว่าสรุปแล้วว่าร่างทรงเนี่ย คนที่รับเป็นร่างทรงเนี่ยเป็นร่างทรงของ บรรพบุรุษได้รับขันธ์ห้ามาหรือว่าเป็นร่างทรงของภูตผีปีศาจหรืออะไรสักอย่างพูดแล้วขนลุกขนลุกจริงๆได้พี่น้องข่อยบ่ได้เว้าเล่นได้นี่เห็นบ่นี่โอ้ขนลุกเพิ่งดูจบไปหมาดๆนั่นแหละค่ะ เขาก็เลยแบบไปตามติดครอบครัว อะไรนะ ยะสันเทียเนี่ยนะคะซึ่งครอบครัวยะสันเทียเนี่ยก็มีพี่น้องอยู่3คนนะก็คือมี ลุงมานิมีป้านิ่มป้าน้อยนั่นเองนะคะก็คือเป็นพี่น้องกันนะคะแล้วก็ เหตุการณ์มันเกิดก็คือมีอยู่ว่า มิ้งเนี่ยเป็นลูกของป้าน้อยกับลุงวิโรจน์แล้วทีเนี้ยลุงวิโรจน์เนี่ยเขาแบบ ป่วยแล้วก็เป็นมะเร็งตาย โดยเขาบอกว่าอันนี้ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้นะคะในหนังเขาว่าต้นตระกูลของ คนชื่อวิโรจน์เนี่ยเหมือนกับเขาแบบเป็น นักประหารชีวิตหรือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัดคอคนตายนะคะแล้วทีเนี้ย เหมือนกับว่าทายาทที่สืบทอดกันมาก็คือ ต้องมีอันเป็นไปไม่มีใครได้ตายดี อย่างรุ่นปู่หรือรุ่นตาเนี่ยนะคะ ก็คือแบบทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานทอผ้าอะไรเงี้ยเหมือนกับธุรกิจเจ๊งก็เลยทำเรื่อง เผาโรงงานเพื่อจะเอาเงินประกันนั่นเองนะคะก็คือทำแต่เรื่องชั่วร้าย นั่นแหละ แล้วก็ตอนที่เขาเผาโรงงานก็คือมีคนตาย ก็เหมือนกับเขามีเจ้ากรรมนายเวรเยอะอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วส่วนลุงวิโรจน์เนี่ยเขาแบบ ครอบครัวของเขาก็คือขายเนื้อหมา ที่เขาเรียกว่าเนื้อสวรรค์นะนะคะเนื้อหมานั่นแหละแล้วทีเนี้ย เหมือนกับ ป้านิ่มเนี่ยก็แต่งงานกับลุงวิโรจน์ นั่นแหละค่ะ แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า ป้านิ่มก็ไปสืบทอดธุรกิจค้าเนื้อหมาจาก ทางครอบครัวแฟนของเขาก็คือลุงวิโรจน์นั่นเองนะคะ ส่วนลุงวิโรจน์เนี่ยก็เป็นมะเร็งตายเรื่องราวมันก็เกิดขึ้น เริ่มตั้งแต่ตอนงานศพลุงวิโรจน์นะคะอยากจะบอกว่า ฉากงานลุงศพวิโรจน์เนี่ยเป็นฉากที่ปองประทับใจสุดก็คือเปิดเรื่องมา มันเหมือนกับงานศพตามบ้านนอกจริงๆเลยมันไม่เหมือนดูหนังที่พูดไปแล้วเริ่มต้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็มิ้งก็เป็นลูกสาวของ คนชื่อวิโรจน์กับป้าน้อย ตามหลักจริงๆแล้วป้าน้อยเนี่ย ต้องเป็นคน รับขันสืบทอดทายาทร่างทรง ย่าบันย่า ย่าบาหยันแต่ว่าป้าน้อยเนี่ยเขาไม่รับ คนที่รับแทนก็เลยเป็นป้านิ่ม แล้วทีเนี้ย ในเรื่องนะคะเขาก็แบบว่าให้ป้านิ่มเป็นคนเล่าบทสัมภาษณ์ของป้านิ่ม ป้านิ่มก็เลยเป็นคนรับร่างทรงอ่ะ ย่าบาหยันแทนนะคะ ที่จริงอ่ะต้องเป็นป้าน้อยแต่ป้าน้อยเขาไม่รับเขาไม่อยากเป็นร่างทรง เขาทำถึงกระทั่งขั้นแบบว่าไปเปลี่ยนนะคะเป็นนับถือศาสนาคริสต์เลยไม่นับถือศาสนาพุทธโดยเพราะว่าเขาอ่ะไม่อยากรับ เป็นร่างทรง นั่นแหละ และทีเนี้ยเหมือนกับว่าเขาก็เลยว่า เหมือนกับว่าเหมือนทายาทเนี่ยก็คือจะสิ้นสุดลงที่นิ่มแล้วเพราะว่านิ่มมาเป็นทายาท คนเดียวแล้วที่ต้องรับขันต่อโดยที่มิ้งอ่ะก็ไม่อยากรับเป็นทายาทเพราะว่าป้าน้อยเขาไม่อยากให้มิ้งรับเขาก็เลยคิดว่าที่มิ้งเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นกับมิ้งเนี่ยเป็นเพราะว่ามิ้ง ไม่ยอมรับขันห้าเพื่อสืบทอดทายาทย่าบาหยันนี่แหละ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ต่างๆเหมือนกับมีคนแบบมีผีมาเข้ามิ้งตอนส่วน ป้าน้อยก็คิดว่าเป็นเพราะว่า ต้องเป็นเพราะว่าย่าบาหยันมาเข้ามันมาทำให้เรามีอันเป็นไปเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้มันคือความจริงนะคะที่ปองเคยเห็นตามบ้านนอก ถ้าแบบว่าใครที่ไม่รับขันเนี่ยเหมือนเขาจะมาทำให้เรามีอันเป็นไปเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่ไม่สบายตัวอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้เห็นมากับตานะคะ โดยเกิดขึ้นกับญาติของปองเองนะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยมิ้งอะเหตุการณ์ต่างๆก็เลยมาลงที่มิ้งโดยจะเหมือนกับว่า เหมือนอยู่ๆก็แบบมิ้งเองก็เป็นเหมือน โดยเฉพาะป้านิ่มบอกว่าไม่อยากให้มิ้งอะรับขันห้าเพราะว่า มิ้งอะรับไม่ได้เพราะมิ้งเป็นแบบคนสำมะเละเทเมากินเหล้าเมายาแบบมั่วผู้ชายอะไรประมาณนี้นะคะมิ้งเนี่ยก็คือได้ทำงานดีนะคะคือทำงานเหมือนกับทำงานอยู่จัดหางานมั้งแบบหางานให้กับคนว่างงานอะไรประมาณนี้จนกระทั่งวันหนึ่งอะมิ้งอะถูกไล่ออกจากงานเนื่องจากว่าเนี่ยแหละค่ะเกิดเหตุการณ์ที่ว่า มีผีมีสิ่งชั่วร้ายเข้าไปสิงในร่างกายมิ้งแล้วทำให้มิ้งเปลี่ยนไปโอ้ตาแบบ เขตาแบบเนี้ยโอ้น่ากลัวนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็น เขาบอกว่าสรรพสิ่งที่มาสิงมิ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผีสัตว์มด แมลงหมาต้นไม้ใบหญ้าคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแค้นตระกูล ยะสันเทียนี่คือเข้ามาสิงมิ้งแบบเพื่อจะทำลายให้มิ้งฆ่ากัดกินวิญญาณของมิ้งโอ้นั่นแหละค่ะเหมือนกับมาล้างแค้นเจ้ากรรมนายเวรตามทันนะคะ คนที่รับเคราะห์ก็คือมิ้ง นั่นแหละค่ะ เหตุการณ์ในเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้ น่ากลัวนะคะทุกคน อยากให้ไปตามดูแล้วคุณจะหลอนมาก แล้วหลอนแบบหลอนจริงจังมากแบบ เหมือนเกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงอะ นั่นแหละค่ะ ทีเนี้ย แล้วก็แบบ จนกระทั่งป้านิ่มก็แบบทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะช่วยหลานของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะ ฉากหนึ่งที่น่านั่นก็น่ากลัวก็คือฉากที่ ป้านิ่มเนี่ยแบบเหมือน อ๋อ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็คือมิ้งอ่ะมีแฟนแล้วเหมือนกับเขาท้องแล้วเขาเหมือนเขาไปทำแท้งแล้วแฟนเขาชื่อแม็กเสียใจ <coughs> แล้วก็เลยฆ่าตัวตายโดยการผูกคอตายที่ต้นไม้แล้วทีเนี้ย เหมือนกับตอนแรก ป้านิ่มเนี่ยก็คิดว่าเป็นผีของแม็กเป็นคนมาทำให้มิ้งเป็นคนสำมะเละเทเมาหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าก็ไม่ใช่ จนตามไปถึงว่า อาจารย์สันติซึ่งก็เป็นคนเรียกว่าเป็นหมอธรรมเป็นผู้มีวิชาอาคมเหมือนกันนะคะที่นั่นแหละก็เลยไปให้หมอสันตินี่จับกระหม่อมดูปรากฏว่าหมอสันติบอกว่าผีที่มาทำร้ายมิ้งเนี่ยไม่ใช่แม็กนะคะแต่เป็น ผีที่แบบ <coughs> บรรพบุรุษของมิ้งเคยทำร้ายไว้แต่ชาติปางก่อนนู้นไม่ว่าจะเป็น เรื่อง ขาย วิญญาณของหมาที่เขาฆ่าหมาตายเองไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่โรงงานที่เขาเผาโรงงานที่เอาเงินประกันเองนะคะซึ่งเป็นวิญญาณชั่วร้ายมากเลยนะคะแล้วก็อาจารย์ที่มาทำให้ในพิธีให้ก็คือตาย และ ในเรื่องเนี่ยเขาก็บอกอีกว่าเรื่องเกี่ยวกับการอะไรนะหลอกใช่ไหมอย่างรถของลุงสันติปกติรถเขาเป็นสีดำแต่เขาบอกว่าเขาก็ติดป้ายแปะหรอกว่ารถคันนี้เป็นรถสีแดงนั่นเองนะคะก็คืออันเนี้ยเขาก็เลยเอาเนี่ยมาเหมือนกับว่าเอาแม่ ป้าน้อยน่ะไปเป็นวันนั้นที่เอาไป เป็น เหมือนหลอกผีว่าเหมือนเอาไปร่วมพิธีเพื่อจะเรียกผีทั้งหลายทั้งปวงมาอยู่ในร่างป้าน้อยแล้วก็เพื่อที่จะเอา ดูดอะไรนะจับวิญญาณถ่วงหม้อแล้วไปทำลายแต่ปรากฏว่าเหมือนกับผีพวกนั้นเขาแบบแก่กล้าความโกรธแค้นเขามีเยอะกว่าหมอผีก็แพ้ภัยไม่สามารถชนะ ชนะพูดผีเจ้ากรรมนายเวรของตระกูลยะสันเทียได้นะคะ จนหมอผี สันติเนี่ยก็คือตาย สรุปแล้วในเรื่องนั้นไม่รู้จะตายทั้งหมดเลยหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะเหมือนกับที่ปองหัก1คะแนน เพราะว่าเขาไม่ได้บอกบทสรุปนั่นเองนะคะ สรุปแล้ว ทุกคนตายหมดหรือเปล่าเนี่ยขอหัก และอีกอย่างหนึ่งตอนท้ายเขาทิ้งท้ายไว้ว่า บทสัมภาษณ์ของป้านิ่มก่อนที่ป้านิ่มจะตาย ป้านิ่มตายก่อนวันจะทำพิธีสะกด วิญญาณหรือพิธีช่วยมิ้ง1วันนะคะ อยู่ๆก็คือเขาบอกว่าป้ามิ้งอ่ะไหลตาย หมอก็สรุปสาเหตุการตายว่า หัวใจล้มเหลว นั่นแหละค่ะ ทุกคน ตายหมด แล้วเขาไม่ได้บอกเลยนะคะว่า สรุปแล้วเรื่องสรุปเป็นยังไง สรุปเขาก็บอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่า วิญญาณที่มาสิง ร่างมิ้งน่ะเป็นย่าบาหยันหรือเปล่าหรือเป็นใคร ที่เขา คือแบบว่า โดย ก็เลยไม่รู้ว่าใครคือคนมาสิง วิญญาณของ ร่างของมิ้ง ไม่รู้ว่าเป็น ย่าบาหยันหรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าจะเป็นนั่นแหละค่ะก็เขาก็ไม่ได้เฉลยนะว่าใครคือคนสิงร่างของมิ้ง มิ้งใครสิงเธอ <laughs> ตอบไม่ได้ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละก็เลยหักก็เลยให้เป็น ให้ 9.99 แต่ก็แนะนำให้ทุกคนไปดูแล้วคุณจะ ทึ่งกับหนังเรื่องนี้เขาทำออกมาได้ดีมากโดยเฉพาะคนอีสาน ปองว่าเขาจะอินเป็นพิเศษอย่างปองอินนะคะบอกไว้เลยว่าอินมากมาก ยังหลอนไม่หายนะขนลุกกับแต่ละฉาก นั่นแหละค่ะแล้วก็อย่างบอกว่าหนังเรื่องนี้ก็บอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อคุณดูหนังแล้วคุณจะเหมือนคุณไม่ดูหนังจะทำให้ตัวเองงงงวยว่าเฮ้ยสรุปแล้วฉันดูหนังเรื่องมันเกิดขึ้นเรื่องจริงอันนี้คือเหตุการณ์จริงๆนะคะทุกคน <laughs> ปองก็เป็นสรุปฉันดูหนังหรือฉันไม่ ได้ดูหนังหรือมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยข้อจุดเด่นของหนังเรื่องนี้คืออยู่ตรงนี้แนะนำว่าคุณต้องไปดู แล้วคุณจะได้เห็นความแตกต่างเลยนะคะว่าหนังเรื่องนี้แตกต่างจากหนังเรื่องอื่นยังไงปองบอกได้แค่นี้แหละ แล้วขอเล่าเสริมความรู้สึกของตัวเองต่อกับเหตุการณ์เกี่ยวกับพวกร่างทรงนะปองเชื่อว่ามีจริงๆเพราะว่าปองก็เคยเห็นเนาะเพราะว่าปอง อย่างช่วงที่ปองจะเห็นร่างทรงตั้งแต่สมัยเด็กๆจำได้ 14-15 ก็คือช่วงสงกรานต์ที่เขาเอาปู่ลง จะมีปู่ดังๆแถวบ้านปองอยู่ทางจังหวัดเลยอยู่ปู่หนึ่งนะ อ๋อเขาชื่อว่าอุ๊ยขออนุญาตพูดถึงเด้อ ปู่หลุบ ที่อยู่เมืองเลยถ้าคน มาจากขอนแก่นเวลาคุณลงจากผานกเขาอ่ะ ก่อนที่จะถึงผานกเขาจะมีโค้งอยู่ตรงนึงที่ทุกคนต้องบีบแตรทักศาลปู่หลุบลองขออภัยนะคะที่พูดถึง สาธุอันเดียวนั่นเด้อลูกหลานขอพูดถึงนั่นแหละค่ะปองเคยเห็นเคย แบบว่า แม่ของ แฟนน้าสาวปองเขาเป็นร่างทรงของปู่หลุบนั่นเองนะคะ อันนี้เลยทำให้ปองเชื่อนะคะว่า เกี่ยวกับร่างทรงนะคะและอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นน่ะ ตอนสมัย10 ขวบแม่ปองเคย ป่วยแล้วก็แบบ ยายเคย เชิญทั้งบ้านแล้วเนาะปอบผีฟ้ามาไล่มาลำอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแล้วทีเนี้ย เหมือนกับทุกคนเคยเห็นใบไม้ใบเขียวๆที่เขาเก็บไปวัดเอาใส่ขันกระยองบ้านเฮาเขาพูดภาษาอีสานนะนั่นแหละค่ะแล้วก็เอาอันเนี้ยคนเนี้ยมาลำ แล้วตอนนั้นเหตุการณ์นั้นก็คือยายถามว่าพอดีป้าปองเขาหายจากบ้านติดต่อไม่ได้เลยเป็นมายากลหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะอันนี้ขอเล่าให้ฟัง ลำไป ยายก็ถาม คนที่เป็นลำผีฟ้าเนี่ยว่าป้าเป็นยังไงมีชีวิตอยู่หรือเปล่าดอกไม้ที่จากมันสดๆอยู่ทุกคนมันก็เหี่ยวอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ป้าปองอ่ะตายแล้วโอ้อันยายเนี่ยยายผีฟ้าลำพอหลังจากกลางคืนอุ้ยขนลุกขนลุกขนลุกอีหลีนี่เห็นว่ามึงเจ้าเห็นบ่ขนลุกอีหลีนี่อัน พอหลังจากที่เห็น ยายคนเนี้ยยายปอบผีฟ้านี่ล่ำกลับไปพี่น้องแล้วปัตตานีตกกลางคืนมาแม่ปองอะนอนไม่ได้นะคะความรู้สึกเหมือนผีอำ จนต้องยายต้องเอา ฝ้ายผูกแขนกับขันน้ำมนต์ ยายปอบผีฟ้าคนเนี้ยไปเทลงโถส้วมนะคะแม่ปองถึงคืนมา อารมณ์ประมาณว่าถูกผีอำปองก็เคยถูกผีอำไม่รู้จะถูกผีอำหรือเปล่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนเราใจจะขาดตายแล้วเฮ็ดจังได๋ก็หายใจบ่ออกจนฮ้องวากออกมาเที่ยเดียวอันนั้นมุเจ้าเคยรู้สึกอยู่แม่นบ่ นั่นแหละอันนี้ปองก็เคยเจอบ่อย และอีกอย่างนึง แถวบ้านปองก็เชื่อเรื่องว่ามีผีปอบอันนี้ไม่รู้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกนะคะเพราะว่าปองน่ะเคยไปเล่นบ้านหมู่เนาะอันฝั่งตรงข้ามเหมือนกับว่าเขาบอกว่ายายคนนี้เป็นปอบนะคะเพราะว่าปองกลับบ้านมาเว้ยดูขนลุกอีหลีนี่เห็นไหมทุกคนว่าขนลุก เจ้าบ่เห็นอันปองฝันเห็นหมาดำฝันเห็นลิงตลอด ถ้าเวลาไปเล่นบ้านปองบ้านเพื่อนแล้วยายคนนี้นั่งอยู่หน้าบ้านทุกคน ขนลุกสยองสยอง นั่นแหละค่ะ กลับมาบ้านปองจะฝันเห็นหมาดำฝันเห็นลิงไงเขาจะบอกว่าท่านฝันเห็นหมาดำฝันเห็นลิงไงแสดงว่าผีปอบนำมากเป็นแบบนั้นจริงๆทุกคนนั่นแหละด้วยวิถีอีสานและ เวลามีบุญบ้าน เคยไปไหว้ศาลหมู่บ้านใช่ไหมทุกคนเขาก็จะแบบเฮ็ดพิธีแบบว่าอะไรนะเอาสายสิญจน์มาโยงจากศาลของหมู่บ้านบอก มารอบหมู่บ้านเนี่ยปองก็เคยเห็นมันก็เลยทำให้เชื่อว่าเรื่องร่างทรงเนี่ยปอง ค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้ 90% นะคะว่ามีอยู่จริง ส่วนว่าจะเป็นอะไรที่เข้ามาสิงมาทรงนั้นก็ได้แบบว่า แล้วแต่เนาะ ปองก็เชื่อเรื่องคนมีหันเป็นภาษาอีสานเนาะคนมีหู เหมือนแม่ปองเนี่ย เขาก็เป็นนะคะแบบผีหาซาตานอะไรผ่านมาสามารถมาเข้าได้และเวลาผีมาเข้าเนี่ยก็คือแม่ปองจากคนที่ไม่สูบบุหรี่ไม่เคี้ยวหมากเขาก็จะเคี้ยวหมากเขาก็จะสูบบุหรี่ก็จะรู้เลยเฮ้ยขนลุกนั่นแหละค่ะพูดถึงเรื่องร่างทรงมา19นาทีแล้วนะคะทุกคน แนะนำว่าให้คุณไปดูหนังเรื่องร่างทรงนะคะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังหนังเรื่องนี้ดีจริงๆค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ มิ้งมิ้งสรุปแล้วใครสิงร่างเธอมิ้งฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมิ้งแพ้